สวัสดีครับ นี่คือโทรทัศน์ครูเพื่อการเรียนรู้และฝึกหัดการใช้ Tablet นะครับ ตอนนี้ตอนที่ 11 ครับ เราจะมาแนะนำ Application เสริมเพื่อการเรียนรู้ครับ อย่างที่ทราบกันไปแล้วนะครับว่าแอปบน Android มีมากกว่า ห้าแสน แอปเลยทีเดียว ฉะนั้นบางครั้งนะครับก็ถือเป็นเรื่องยากเหมือนกันนะครับ ที่เราจะหา Application มาดาวน์โหลดติดตั้งในเครื่องได้นะครับ เนื่องจากจำนวนทั้งหมดมันเยอะนั่นเอง วันนี้ผมจะขออนุญาตแนะนำ Application แนวเสริมสร้างการเรียนรู้นะครับ ที่จะเหมาะกับนักเรียนระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ หนึ่ง ด้วย Application ที่จะมาบอกคุณครูในวันนี้เป็นแอปฟรีทั้งหมดครับ และช่วยในการสอนนักเรียนชั้นประถมหนึ่งในเรื่องของการอ่านการจดจำได้เป็นอย่างดีครับ เอ บี ซี เป็นแอปสำหรับการเรียนตัวอักษรภาษาอังกฤษตั้งแต่ A ถึง Z Kid Apps All in One แอปสำหรับเด็กที่เริ่มท่องคำศัพท์ภาษาอังกฤษได้แล้ว แอปนี้รวมคำศัพท์ภาษาอังกฤษ ซึ่งแสดงทั้งภาพ รวมไปถึงการฝึกฝนคณิตศาสตร์เบื้องต้น เช่น การบวกเลข แอปนิทานอีสปแอปนี้คนไทยสร้างขึ้นให้คุณครูโหลดฟรี หนึ่งร้อยห้าสิบห้า เรื่อง เหมาะสำหรับคุณครูที่จะเอานิทานเหล่านั้นมาเล่าให้เด็กๆฟัง Kids Painting แอปวาดภาพระบายสี เหมาะสำหรับเด็กๆ ที่ได้เรียนรู้เรื่องวัตถุสิ่งของต่างๆ และยังฝึกหัดระบายสีลงไปในเครื่อง Tablet ได้อีกด้วย เมื่อเรารู้จักแอปดีๆ เหล่านี้แล้วนะครับ ก็ขอเพียงจำชื่อแอปให้ได้ครับ แล้วก็มาค้นใน Android Market ครับ เมื่อแท็บเข้าไปแล้วก็สังเกตสัญลักษณ์แว่นขยาย แล้วก็พิมพ์คำค้นที่เป็นชื่อแอปที่เราต้องการได้เลยนะครับ เพียงเท่านี้นะครับ น้องๆนักเรียนก็จะสามารถเรียนรู้แล้วก็สนุกไปพร้อมๆกับเราได้แล้วละครับนี่